เรือนหอเลยนะตรงนี้
สวยมากค่ะ
แต่ขึ้นไปกับโบ
อ่าน
เรือนหอแต่ขึ้นไปกับโบ
ก็สวยดีนะ ที่ห้อย
ดูเดือนเหรอ อันดูเดือนเหรอ ดูเดือนดูดาวเหรอ
ดาว
ดูดาว
เดือน มืดไหมอ่ะ ยัง
เหมือนอะ มืดดิ
อากาศดีอ่ะ
พรุ่งนี้จะเช้าพรุ่งนี้หนาวกว่านี้ถ้าหนูตื่น
หนูจะตื่นทันไหมอ่ะ
บินกี่โมง
11:40
โอ้ยตื่นสายได้
งั้นต้องตื่นแล้วแหละ
คนอื่นเขาบอกว่าจะมีน้ำค้าง
ใช่
อันเจอทางไอ้นี่ปะ
แต่หนูต้อง 6 โมงไง
เช้า
มาทางคดเคี้ยวไหม
ไม่รู้ว่าหลับ
พวกพี่มาแบบว่า ออกกันตั้งแต่ 5 ทุ่มออกตั้งแต่5
เขาหลับทุกครั้งแหละ
ทุ่มเมื่อคืน
ถึงนี่กี่โมง
ถึงนี่ประมาณ8 โมง
เขาออก 5 ทุ่มครึ่งไง
เช้า
เมื่อคืนอะ
ก็เสร็จจากที่นู่นแล้วก็มาเตรียมกระเป๋าก็ออกมาเลย
นานมากเลย มันยังคุยกันตอนนั้นอ่ะ
ขนาดอั้นตั้งชั่วโมงครึ่งอั้นยังเหนื่อยเลย
ใช่
โบไปไหนอะ
ยืน คุยกับผู้ชาย
แล้วเราอะคุยกับผู้หญิง
คุยกับผู้หญิง
เดี๋ยวนะ มันมืด
อั้นอยู่ตรงนี้เพราะว่าไม่อยากให้เราถ่ายเนี่ยได้ไงพี่มิ
มืดอ่ะ
มืด
มืดไม่หล่อนะ เดี๋ยวไม่หล่อนะ
เดี๋ยวไม่รอนะ
พี่มาก
ไม่ทางนี้ได้ทางนี้ได้ทางนี้
ตรงไหนสว่างไหม
ได้เนี้ยได้ไหมพี่ปางได้ไหม
ปรับแสงมา
เหมือนอันนี้มันจะส่องไปอ่ะ เอาพยายามเอา น่ะยืนตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
น่ารักมากนายแบบพี่
ไม่มืด เพราะว่ามันมีไฟข้าง
ตรงนี้เป็นเรือนหอนะฮะ ที่หนูยืนอยู่เนี่ย
ห้องนี้พระเพียบเพียบเลยนะ
เหรอ
เนี่ย พระเพียบเลย
ดูมาแล้วเหรอ
พระหลังห้องพระมีห้องนอนอยู่
โอ้โห
ห้องนั้นมั้งห้องหออ่ะฝั่งนู้นมั้ง
นี่นอนไม่ต้องกลัวเลยเลย
โห สีแดงมากเลย
เมื่อเช้าน้องโบมานอนนี่น้องโบกลัว น้องโบพกพระมาด้วย ก็เลยบอกโบ โบดูค่ายเราสิ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพียบเลยอ่ะ
ช่วยได้ไหม
โบยังไม่รอดเลย
ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ไม่ได้ว่ะ
โอ้มืดๆเนาะ
แสงมันไม่เหมาะกับถ่ายรูปอ่ะ
อันต้องไปยืนตรงนั้น ตรงที่ไม่มีไฟข้างหลัง
เออ
ก่อเสาไปแล้ว
อันต้องยืนตรงที่ไม่มีไฟข้างหลัง
แม่ ถ่ายกับน้องไหมคะ
ตรงนี้ไฟข้างหลัง แม่ขึ้นไป
ไป check sound ครับ ไปยังไม่รู้น่ะนั่น
นี่ไงอยู่นั่นไง
แม่ถ่ายคู่เลยแม่
เดี๋ยวแม่ต้องบอก โบจะคิด
แม่ถ่ายคู่
แม่แล้วหันมาทางนี้ด้วยนะคะ โอเค มาแม่มา
ขึ้นตรงนี้เลยแม่จ๋า ขึ้นไปเลยค่ะ
แม่ขึ้นไปเลย
ใส่ตรงไหนดีอ่ะ ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้
ได้สองฝั่ง
หนูถ่ายฝั่งพี่วีไม่ได้
เหรอ
ไฟมันเข้า
มันเรือง ทีละกล้องทีละ
อ๋อแสงมันแย่
แม่มองพี่วีก่อนค่ะ
นี่หน้าแม่
แม่ต้องนี้ก่อนสองกล้องเลยหนึ่งสอง
มองกล้องพี่วีก่อน รู้กล้องซะด้วย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ขอกล้องนี้ค่ะ แม่จ๋ากล้องนี้ โอเคค่ะ
โอ้ดูแล้วนี่
ใครคู่สองคน
ดูเลย
อ๋อ ถ่ายเดียว
เรียบร้อยค่ะสวย
เยอะหรอ
หนูไม่กินอาหารเหนือเลยเหรอ
ยังไม่ได้กินอะไรเลย กินแต่ของไก่เซเว่น
หนีไม่พ้นไก่
เชื่อแล้วว่ากินง่ายจริง
แม่เชื่อใจในลูกนะว่าลูกร้องเพลงได้นะ
แม่อย่าเชื่อใจเลยแม่อยู่ข้างหนู
ไม่ได้
ร้องไม่เป็น
มอบหมายให้ลูกแล้วอ่ะ
แม่พูดกระซิบข้างหูหนู
แม่ไม่ได้มาบอกแม่มากดดัน
ไม่รู้อ่ะมอบหมายให้หนูแล้วอ่ะหนูต้องร้องให้ได้
แม่ต้องมาร้องข้างหู
ไม่ได้หนูต้องร้อง
อันนี้เรื่องจริง
หนูต้องร้อง
อันนี้คือเรื่องจริง
เรื่องจริง
ไม่บอกน้องโบด้วย ร้องไม่เป็นร้องไม่เป็น
อัน
มอบหมายหนูร้องไม่เป็น
เจี๊ยบเจี๊ยบ
เพลงเหนือเหรอ
ไม่เขาแต่งเอง
อ๋อแต่งเองด้วยแต่ละ
อ๋อแม่เขาเพิ่งฝึกร้องเมื่อเช้านี้เห็นแม่เขาฝึกร้อง
แม่ฝึกร้องเมื่อเช้าแล้วให้อันฝึกร้องตอนไหน
จริง
ฝึกร้องบนรถ
ครูเกตเพิ่งส่งในไลน์เมื่อเช้านี่
และ ร้องให้ฟังรอบเดียวแล้วก็
อ๋อเพลงนั้นเหรอ
บอกว่าโอเคพักผ่อนเลยลูก แต่โบไม่รู้เรื่อง
ง่ายไหม
วันก่อน วันก่อนแสดง คอนเสิร์ตใส่ชุดดำทั้งชุดเลยเชิ้ตดำกางเกงดำรองเท้าดำไปเดินกับโบซื้อช้อปปิ้ง
ไปงานไหน
พวกเดินมาถามพี่คะชั้นจีไปทางไหน บอกเป็นผมไม่ใช่พนักงานพี่
อันรอบสุดท้ายทำไมได้ร้องแค่สองเพลงเองอะ
ดูทำผมด้วย ใช่สองเพลงสองเพลงตั้งแต่รอบนู้นแล้ว
เวลามันหมดเหรอ
ใช่ โอ้รอบสุดท้ายนี่ เหมือนเร็วขึ้นเยอะเลย
อืม
วันนั้นไปจัดงานพี่ลินไปถึงกี่โมงอะลูก
บ่ายสองเกือบเกือบบ่ายสองแหละ
ยังไม่แสดง
รถไม่ค่อยติดเท่าไหร่
นึกว่าหลับ
หลับไปแป๊บเดียว
นึกว่าจะตอบพี่ว่าหลับ
หลับแป๊บเดียว แต่ตอนแรกว่าฝนจะตกแล้วเขาออกมาจากงานแม่ลินมืดมาเลยอ่ะ
เออใช่
มืดเลย
แม่เขาเป็นห่วงกลัวอั้น
อันนี้ไม่ใช่เรื่องถ่ายรูป
กลัวอั้นจะมาทางไอ้นี่ไงทางขีดอะไรนะ
นั่งคุย
ทางเดียวเหรอทางดอยเหรอ
ทางเดียว
นี่ค่ะหนึ่งสอง อีกรูปนะคะ
ถ่ายให้หน่อย
พี่พี่เข้าเลย
ต้องฟังถ่าย
ได้มุมสูง
มืดเหมือนกันแหละ
อ๋อเดี๋ยวผมส่งไลน์เดี๋ยว เพื่อน เพื่อนเดินได้เดี๋ยว
อีกกล้องหนึ่ง อีกกล้องหนึ่งไม่ได้
พี่ฟัง มาไปกดให้ไหม
หนึ่งสอง
เอาไหม
โอเคครับ
ยอด
กอดตัว
อ้าว เอ๊ะไปไหนอ่ะอีกคนก็อยากถ่าย
วิทายืนอันอัน
โอ้ยสุดยอด
เอาเชิญ
เชิญข้างในค่ะ เดี๋ยวจะต้อนรับลูกชาย
นาวเลย
ไปช่วยกันต้อนรับลูกชาย ไปร้องเพลงต้อนรับลูกชาย
กินกันละนาวเลยพรุนหมด
มีคาราโอเกะปะล่ะมีกันร้องได้
ขอบคุณค่ะ
ใช่จำไม่ได้จำเนื้อไม่ได้
แดงมันมืด
ไปเลยส่งเลย โอเค
มันมืด
หนึ่งสอง โอเคครับ
ส่งให้ต่อเลย เข้าห้องน้ำก่อนไหม
โอ้หลัง
อ้าวเออา
ถ่ายด้วยคนนะ
ได้
เดี๋ยวพวกนี้ก็ไปส่งกัน
ไปเลยไปเลยไปเลย หนึ่งสอง
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
หนูส่งทาง